สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการอยู่ดีสุขใจกับกรมอนามัยโคราชนะคะวันนี้ดิฉันวิไลลักษณ์สุขเกษมรับหน้าที่นะคะเป็นพิธีกรแต่เพียงผู้เดียวค่ะเนื่องจากว่าวันนี้คุณวิมลพัฒน์อัครวศินติดภารกิจนะคะแล้วก็แน่นอนค่ะที่อยู่ข้างๆดิฉันวันนี้นะคะก็คือนายแพทย์นะคะที่ดูแลเกี่ยวกับในเรื่องของผู้สูงอายุโดยตรงนะคะซึ่งท่านก็เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญประจำของโรงพยาบาลด้วยนายแพทย์พร้อมพลันหาทรัพย์นั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับครับ
เราเคยเจอกันมาแล้วนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของการพูดคุยเรื่องของสุขภาพนะคะแต่ว่าวันนี้ทางกรมอนามัยโคราชหรือว่าศูนย์อนามัยที่
ครับ
9 นครราชสีมามีอีกหนึ่งโครงการ
ครับผม
ที่ต้องบอกว่าเพิ่งเปิดตัวมาใหม่ๆเลย
ใช่ครับ
แล้วก็ตอนนี้ก็ได้มีการดำเนินการแล้วด้วยใช่ไหมคะ
ครับเริ่มตั้งแต่ปีใหม่เป็นต้นไป
ใช่นะคะขออนุญาตเรียกหมอมีนละกันนะคะซึ่งโครงการที่เราได้ประชาสัมพันธ์ไปตั้งแต่ปีใหม่ก็คือโครงการฝากผู้สูงวัยไว้กับศูนย์อนามัยที่
ครับ
9
ครับ
นะคะก่อนอื่นต้องถามถึงวัตถุประสงค์ของโครงการนี้สักนิดนึงค่ะหมอมีนค่ะ
ก็คือเนื่องจาก ในปัจจุบันนะครับประเทศไทยเนี่ยกำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุก็คืออัตราส่วนผู้สูงอายุในประเทศไทยเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับผมดังนั้นเนี่ย
ค่ะ
นับจากนี้เป็นต้นไปเนี่ย ทางด้านของบุคลากรใน ทางด้านโรงพยาบาลแล้วก็ในภาคประชาชนทั่วไปก็ต้องตระหนักถึงภาวะสังคมผู้สูงอายุที่กำลังเข้ามาถึงนะครับทีนี้ทางศูนย์อนามัยก็ เนื่องจากว่าเราก็มีความคิดแล้วก็ มี ความพยายามที่จะทำในเรื่องของการดูแลผู้สูงอายุอย่างครบวงจรนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็เลย
ค่ะ
คิดโครงการขึ้นมาเนื่องจากว่าอาจจะมีผู้สูงอายุที่กลุ่มติดบ้านติดเตียงนะครับที่ไม่มีญาติแล้วก็ไม่มีผู้ดูแลนะครับก็เขาก็จะอยู่อย่างลำบากที่บ้านใช่ไหมครับดังนั้นเราก็คิดว่า
อืม ค่ะ อืม
น่าคิดโครงการที่ว่าเอาคนกลุ่มนี้เนี่ยมาฝากไว้ให้เราเนี่ยดูแลหรือว่าในคนไข้ที่มีญาติที่ การดูแลเนี่ยคิดว่ายังไม่พร้อมก็ให้มาฝึกดูแลกับทางผู้เชี่ยวชาญของทางโรงพยาบาล
ค่ะคือก่อนหน้านี้ทางโรงพยาบาลเองเนี่ยมีการออกไป
ครับผม
ลงพื้นที่เพื่อที่จะไปให้ความรู้สำหรับญาติของผู้ป่วยติดเตียงหรือว่าผู้ป่วยที่อยู่ที่บ้าน
ใช่ครับก็มีการลงพื้นที่ ร่วมกับโรงพยาบาลเทพรัตน์บ้างครับผมแต่ว่า
ค่ะ
ก็ยังไม่ได้ครอบคลุมเท่าไหร่เพราะว่าบางคนก็ในวัยทำงาน
อืม ค่ะ
คนในครอบครัวก็จะติดการทำงานในเวลากลางวันก็คนสูงอายุก็อยู่อย่างเดียวดายที่บ้าน
ก็คือหลังจากที่เราลงพื้นที่ไปแล้วเราได้มีการสำรวจดูแล้วว่า หมู่บ้านไหนชุมชนไหนที่มีผู้ป่วยติดเตียงหรือว่าเป็นผู้ป่วยที่เป็นผู้สูงอายุอยู่ที่บ้านส่วนใหญ่ก็มักจะไม่ค่อยได้รับการดูแลที่ถูกต้อง
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยเล็งเห็นถึงปัญหาตรงนั้นก็เลยนำมาวิเคราะห์แล้วก็หาแนวทางการแก้ไขแล้วก็มาสิ้นสุดในโครงการฝากผู้สูงวัยไว้กับศูนย์อนามัยที่9นะคะซึ่งวัตถุประสงค์หลักๆเลยก็เพื่อเป็นการเขาเรียกว่าดูแลผู้ป่วย
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
อย่างถูกต้องแล้วก็ช่วยแบ่งเบาภาระของ
ใช่ครับ
ญาติพี่น้องที่บางทีเราต้องเข้าใจระบบของสังคมบ้านเราด้วยนะคะคุณหมอว่าบางครั้งเนี่ยลูกหลานก็ต้องไปทำงาน
ใช่ครับ ครับผม ใช่
ต่างจังหวัดบ้างต่างอำเภอบ้างการดูแลผู้ป่วยอาจจะไม่ทั่วถึงอย่างที่บอกนะคะซึ่งโครงการนี้
ครับ
พอหลังจากปีใหม่เราได้มีการดำเนินงานแล้วเนี่ยมีผู้ที่ประสงค์เข้าร่วมโครงการมากน้อยแค่ไหนคะคุณหมอ
มีผู้ประสงค์มาอยู่เรื่อยๆครับผม
ค่ะ
ครับผมก็ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงระหว่างการประชาสัมพันธ์อยู่ครับครับ
ซึ่งตอนนี้เราก็ประชาสัมพันธ์เต็มที่เลย
ใช่ครับ
นะคะก็เป็นโครงการที่ดีนะคะและที่สำคัญก็คือในเรื่องของการดูแลผู้ป่วยเนี่ยก็จะต้องให้ความสำคัญแล้วก็ให้รายละเอียดแต่ว่าโครงการนี้เรายังคงมีการจัดเป็นเวิร์กช็อปอยู่ไหมคะลงพื้นที่ไปข้างนอกอีกไหมว่าเราต้องดูแลยังไง
อันนี้เราเน้นในเรื่องของการ train ก็คือการสอนระบบการดูแลผู้สูงอายุในกลุ่มติดบ้านติดเตียงเป็นหลัก
ค่ะ
ครับผม
การดูแลผู้สูงอายุต้องถามก่อนที่เราจะลงลึกไปถึงที่โรงพยาบาลต้องดูแลคือโรงพยาบาลดูแลเนี่ยก็จะต้องมีขั้นตอนมีกระบวนการมีอะไรที่ถูกต้องอยู่แล้วแหละแต่เพียงแค่ว่าถ้าสมมติว่าสมมติโอมี
ครับ
ญาตินะคะที่อาจจะเป็นผู้ป่วยติดเตียงดูแลตัวเองไม่ได้
อืม ครับ
เบื้องต้นเนี่ยคนที่เป็นญาติหรือว่าคนที่อยู่ใกล้ชิดเนี่ยค่ะจะต้องปฏิบัติตนยังไงบ้างคะ
อ๋อการดูแลจะมีตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยครับซึ่งรายละเอียดอันนี้ค่อนข้างเยอะมาก
ค่ะ อื
ครับก็
เบื้องต้นคร่าว
คร่าวๆก็การดูแลอาบน้ำการพลิกตัวคนไข้การจัดอาหารให้คนไข้ยังวางยังไงไม่ให้คนไข้สำลักการพลิกเตียงป้องกันภาวะ
ๆอืม อืม
โรคแทรกซ้อนเช่นในเรื่องของแผลกดทับ
อันนี้สำคัญ
เป็นต้น ครับผม
คือถ้าหากว่าผู้ป่วยที่ดูแล สมมติอยู่บนเตียงมาเป็นระยะเวลาหลายสิบปีเป็นสิบสิบปีอย่างเงี้ยการที่มีแผลกดทับอันนี้ก็เป็นช่องทางที่ให้โรคแทรกซ้อนได้ง่าย
ครับ ถูกต้องครับ
หลักของการที่จะดูแลพลิกผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยเรามีหลักไหมคะว่าเราจะต้องพลิก กี่ชั่วโมงครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ก็ส่วนใหญ่จะพลิกตัวทุก2ชั่วโมงครับผม
2 ชั่วโมง
ครับผม2-3ชั่วโมงก็จับคนไข้พลิกทีพลิกมันจะมีพลิก
อืม
ซ้ายขวาปึ๊บๆๆไปเรื่อยๆเพื่อป้องกันไม่ให้มันมีในส่วนของแผลกดทับในร่างกายซึ่งการเกิดแผลกดทับเกิดได้ทุกที่เช่นก้นกบที่สะโพกที่ขนาดที่เท้ายังเกิดได้เลย
อืม ค่ะ ส่วนใหญ่เกิดขึ้นที่
ส่วนใหญ่เจอที่ก้นกบ
ก็คือเป็นส่วนที่อยู่ติดเตียง
ส่วนหลัง ใช่
ถ้าหากว่าเราไม่มีการพลิกตัวเขาก็จะมีการกดทับในบริเวณนั้นมากที่สุดใช่ไหมคะโอ้ก็เป็นการดูแลที่ต้องบอกว่ามันครอบคลุมจริงๆนะคะสำหรับในเรื่องของการดูแลผู้ป่วยจริงๆแล้วเนี่ยจากสถิติคุณหมอคะสถิติของ
ถูกครับใช่ครับ ครับ
ผู้สูงอายุ เอาในเขตนครชัยบุรีหรือว่าในพื้นที่ของจังหวัดนครราชสีมาตอนนี้มีสถิติไหมคะว่าผู้ป่วยของเราเนี่ยมีมากแค่ไหนโดยเฉพาะผู้สูงอายุ
ครับ มีสถิติอยู่นะครับแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยในกลุ่มไข้ในผู้สูงอายุเราจะแบ่ง3แบบคือกลุ่มติดสังคมคือเขาช่วยเหลือตัวเองได้กลุ่มติดบ้าน
ค่ะ อืม
แล้วก็กลุ่มติดเตียงคือนอนติดเตียงต้องมีคนช่วยเหลือตลอดซึ่งส่วนใหญ่ในเขตนครชัยบุรีแล้วก็ในภาพรวมของประเทศคือยังอยู่ในกลุ่มหนึ่งอยู่คือในกลุ่มที่พอช่วยเหลือตัวเองได้ออกไปทำกิจวัตรประจำวันได้แต่มีส่วนน้อยที่เรากำลังโฟกัสคือในส่วนที่2ก็คือกลุ่มติดบ้านกับกลุ่มที่สำคัญคือกลุ่มติดเตียงอันนี้คือ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ทางศูนย์เราก็พยายามที่จะเน้นในจุดนี้ว่าการ training การดูแลยังไงให้คนไข้มีชีวิตอยู่อย่างมีความสุขแล้วก็เหมาะสมกับวัยที่คนไข้เป็นอยู่
ค่ะ
ครับ
และโครงการนี้เราได้มีการประชาสัมพันธ์เฉพาะในเขตพื้นที่นครราชสีมาหรือว่าเราดูแลทั้งนครชัยบุรีเลยคะคุณหมอ
ตอนนี้ รับในช่วงของเขตนครราชสีมาก่อนครับแต่ว่าถ้าในเขตนครชัยบุรีถ้ามีใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ครับผม
อืม ก็คือเรา ให้สิทธิ์สำหรับคนที่อยู่ใกล้ในพื้นที่ก่อนเพื่อที่จะสะดวกในเรื่องของการติดต่อประสานงานกับทางด้านเขาเรียกว่าทางญาติของผู้ที่มาเข้ารับการรักษาในโครงการนี้ถูกต้องไหมคะก็นี่เป็นเขาเรียกว่าโครงการอีกหนึ่งโครงการที่เพิ่งเปิดตัวมาในช่วงของปีใหม่ที่ผ่านมาสดๆร้อนๆนะคะคือมาพร้อมกับการเปลี่ยนชื่อของโรงพยาบาล
ใช่ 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 ครับ ใช่ ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ของศูนย์ด้วยจากศูนย์อนามัยที่5นะคะเราได้มีการคุยกันไปแล้วในช่วงของ ช่วงเทปที่ผ่านๆมาเกี่ยวกับในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงชื่อนะคะเปลี่ยนมาเป็นศูนย์อนามัยที่ 9โรงพยาบาลเองก็
ครับ ก็เปลี่ยนชื่อเหมือนกัน
เปลี่ยนเหมือนกันนะคะแล้วก็ทางด้านของรายการก็เปลี่ยนเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นคือปีนี้ปี
ครับ ครับ
2559 ก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเริ่มต้นด้วยกิจกรรมหรือว่าโครงการฝากผู้สูงวัยไว้กับศูนย์อนามัยที่ 9 หลายคนเข้าใจว่า ฝากผู้สูงวัยของศูนย์อนามัยที่ 9 เนี่ยนะคะเป็นโครงการคล้ายๆกับเอ๊ะฝากผู้สูงวัยคนชรา เหมือนกับที่บ้านธรรมปกรณ์วัดม่วงหรือเปล่าฝากให้มาอยู่ฝากให้มาดูแลแบบนั้นหรือเปล่าจริงๆแล้วเนี่ยลักษณะของการดูแลหรือว่าการที่มาฝากเนี่ยจะเป็นลักษณะเดียวกันไหมคะทำความเข้าใจนิดนึงหลายคนคิดไว้ว่าแบบนั้น
ในการฝากของเราก็คือจะมีการฝากดูแลฝาก แล้วก็การจะเน้นในเรื่องของการ train ก็คือการสอนญาติด้วยครับผม
คือจะเน้นในเรื่องของการรักษา
ในการรักษาแล้วก็ป้องกันภาวะแทรกซ้อนที่อาจจะเกิดขึ้นในคนใกล้กลุ่มที่ติดเตียง
ค่ะไม่ใช่ว่านำผู้สูงอายุมาฝากให้เราเลี้ยงไม่ใช่แต่จริงๆแล้วคือเป็นลักษณะของการให้การรักษา
ครับ ครับ เป็นศูนย์เรียนรู้
เป็นศูนย์เรียนรู้เพื่อที่จะฝึกผู้ที่เป็นญาติเป็นคนในครอบครัว
ใช่ ใช่แล้วก็ คนไข้ด้วย
แล้วก็คนไข้คือคนไข้เราก็ต้องฝึกให้เขาดูแลตัวเอง
ใช่ครับ ได้
เพราะว่าบางคนก็ไม่ค่อยที่จะดูแลตัวเองสักเท่าไหร่
ครับผม
คือรอแต่ญาติ
ครับ
<laughs> และญาติก็ไม่ค่อยมีเวลาเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเขาเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองเขาก็จะมีทักษะของการดูแลตัวเองด้วยนะคะนั่นก็เป็นอีกหนึ่งโครงการนะคะเดี๋ยวเราไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนสักครู่ละกันนะคะช่วงหน้าค่ะหมอมีนคะคงจะต้องขออนุญาตลงลึกในส่วนของประเด็นต่างๆไม่ว่าจะเป็นลักษณะของการรักษานะคะการดูแลหรือว่าเครื่องไม้เครื่องมือในการให้ความรู้สำหรับทั้งผู้ป่วยเองแล้วก็ญาติของผู้ป่วยรวมไปถึงตอนนี้นะคะได้ข่าวว่ามีผู้สูงอายุเข้ามารักษาแล้วนะคะจำนวนหนึ่งเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในส่วนของการดูแลตรงนี้เนี่ยจะเป็นแบบไหนอย่างไรเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาคุยกันนะคะช่วงนี้เราไปพักกันก่อนสักครู่ค่ะ
ครับ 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 ครับ
ท่องเที่ยวและกีฬา จังหวัดนครราชสีมา ร่วมกับสโมสรจักรยานนครราชสีมา และ CTS นครราชสีมา จัดมหกรรม Tour of โคราช ฉลองชัยท้าวสุรนารี ในวันอาทิตย์ที่ 27 มีนาคม 2559 ณ ลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี โดยมีระยะทาง 109 กิโลเมตร และ 50 กิโลเมตร สมัครได้แล้ววันนี้ถึงวันที่ 27 มีนาคม 2559 สำหรับผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรม 1,000 ท่านแรกจะได้รับเสื้อจักรยานฟรี สนใจสอบถามรายละเอียด โทร 044 295 555 หรือ www.ctskorat.tv
ท้าวสุรนารี
ออกมาเล่นกัน
สนับสนุนให้เด็กได้เล่นและเคลื่อนไหวอย่างอิสระ ส่งผลต่อพัฒนาการที่ดีทางสมอง ร่างกาย และมนุษยสัมพันธ์ ออกมาเล่น Active 60 นาทีทุกวันจากสสส.
กลับเข้ามาสู่ในช่วงที่2นะคะกับช่วงของสโมสรสุขภาพค่ะ และช่วงนี้นะคะเราก็ยังคงอยู่กับหมอมีนเช่นเคยนะคะสำหรับโครงการฝากผู้สูงวัยไว้กับศูนย์อนามัยที่
ครับ
9 นะคะเมื่อสักครู่คงจะทราบถึงวัตถุประสงค์กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วทีนี้เราจะมาลงลึกเกี่ยวกับในเรื่องของการให้บริการแล้วก็การรักษา
ครับ
นะคะก่อนอื่นเลยสำหรับผู้ป่วยที่เข้ามา จะต้องมีกระบวนการขั้นตอนอย่างไรบ้างคะกว่าที่จะมาเป็นผู้ป่วยในการดูแลของศูนย์อนามัยที่ 9 ค่ะ
ก็เหมือนโรงพยาบาลทั่วไปก็คือมา
ค่ะ
ลงทะเบียนแล้วก็มาเข้ารับการตรวจโรคนะครับผมทีนี้เราก็รับในคนไข้ที่
ค่ะ
แข็งแรงดี
อืม
แล้วก็ในคนไข้ที่เป็นโรคด้วยนะครับทีนี้
ค่ะ
หลังจากเข้ามาที่ตึกแล้วนะครับแล้วก็จะมีการดูแลโดยทางการสาขาวิชาชีพคือมีทั้ง หมอหรือแพทย์ที่ไปตรวจรักษานะครับแล้วก็จะมีทางพยาบาลที่จะช่วยเทรนทั้งคนไข้และก็ญาติในเรื่องของการดูแลเช่น
ค่ะ
พาคนไข้ทำกิจกรรมต่างๆคือในคนสูงอายุเนี่ยก็จะมีกลุ่ม โรคที่มาพร้อมกับวัยสูงอายุเยอะเช่นภาวะสมองเสื่อมภาวะข้อเข่าเสื่อม
อืม ค่ะ
การพลัดตกหกล้มจากเตียง
อื
เดินอยู่แล้วล้มซึ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็ต้องมีกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ลดการเกิดภาวะดังกล่าวนะครับ
ม ค่ะ
แล้วก็จะมี พยาบาลดูแลมีพยาบาลสอนคนไข้ สอนญาตินะครับมีอาหารที่เหมาะสมในผู้สูงอายุนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ
ค่ะ อืม
นักกิจกรรมบำบัด นะครับนักกายภาพบำบัด
ค่ะ
สอนคนไข้ในคนไข้ที่ข้อติดไหล่ติดอะไรเงี้ยครับก็จะมีการทำกายภาพรวมถึง ในคนไข้ที่ ต้องการการฝังเข็ม
ค่ะ
เช่นคนไข้ หลอดเลือดสมอง
อืม
นะครับก็จะมีการฝังเข็มเพื่อบำบัดรักษาโรคได้ด้วยเหมือนกัน
ก็คือมาที่โรงพยาบาลแห่งนี้แล้วเนี่ยมาที่ศูนย์อนามัยที่ 9 นะคะแล้วก็คือ1ละลงทะเบียนเหมือนกับเป็นการทำบัตรคนไข้ทั่วไปนะคะแล้วก็จะต้องมีการตรวจสุขภาพด้วยว่า
ใช่ ใช่ครับ ครับ
คนไข้แต่ละคนเนี่ยมีภาวะของโรคอะไรบ้างแล้วก็ก่อนหน้านี้คือป่วยเป็นโรคอะไรมาก็จะต้องมีการเขาเรียกว่าตรวจเช็คในเรื่องของสภาพร่างกายของคนไข้ก่อนใช่ไหมคะแล้วก็แต่ละคนเนี่ยเข้ามาเชื่อได้ว่าแต่ละคนก็จะต้องมีโรคที่แตกต่างกันออกไปอย่างเช่นบางคนอาจจะมีอาการเขาเรียกว่าปวดเมื่อยตามร่างกายเคล็ดขัดยอกตลอดอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็ยังมีเกี่ยวกับในเรื่องของกิจกรรมบำบัดซึ่งอันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นเอกสารสำหรับโครงการนี้นะคะที่ได้มีบอกเอาไว้ก็คือเกี่ยวกับในเรื่องของการดูแล
ครับผม ครับ ใช่ ครับผม ใช่ ใช่ครับ
ให้ความรู้แล้วก็ฟื้นฟูทักษะทั้งผู้ป่วยเองแล้วก็ญาติของผู้ป่วยด้วย
ใช่ครับ
นะคะแล้วก็ยังมีผู้ที่ดูแล เขาเรียกว่ากิจของเขาเรียกว่าของคนที่อาจจะมีภารกิจแล้วไม่มีเวลาที่จะดูแลก็คือเราก็จะดูแลให้เหมือนกันนะคะแล้วก็นอกจากนี้ก็ยังเกี่ยวกับในเรื่องของภาวะจิตใจ
ครับ ครับ ครับ
คือบางทีคนไข้ก็ต้องยอมรับนะคะคุณหมอว่าภาวะจิตใจของแต่ละคนเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ค่อยสมบูรณ์เนาะ
ถูกครับคนอายุเยอะก็จะอาจจะซึมเศร้าได้ง่ายหน่อย
คือบางคน เออน้อยใจด้วยขี้น้อยใจ
ขี้น้อยใจ
<laughs> บางทีลูกหลานแบบไปทำงานกลับมาโอ้เมื่อไหร่มันจะมาสักทีใช่ไหมภาวะจิตใจมันก็ไม่มีแล้วตรงนี้แล้วที่สำคัญคือพอมาอยู่ที่เนี่ยเดี๋ยวก็คุณหมอก็เข้าไปหาพยาบาลก็เข้าไปหาเขาก็เหมือนกับว่ามีเพื่อนเพิ่มนะคะคืออันนี้ก็คือเป็นการดูแลในภาวะของร่างกายแล้วก็จิตใจด้วยนะคะแล้วก็ยังมีกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพอย่างที่คุณหมอบอกไปเมื่อสักครู่แต่ติดใจอันสุดท้ายกิจกรรมสันทนาการก็คือเกี่ยวกับในเรื่องของการร้องเพลงการเต้นรำการฝึกสมาธิอันนี้ก็คือต้องมีประกอบด้วย
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ มีเพื่อนครับ ครับ ต้องมีประกอบเพราะว่าจะได้ ให้คนไข้เอ๊ยพูดผิดให้ผู้สูงอายุเนี่ยได้มี activity จะได้ไม่เบื่อแล้วก็เหมือนคล้ายๆมีอะไรทำในระหว่างที่อยู่ที่ทางศูนย์อนามัย
อืม คือจริงๆเวลาที่ ถ้าขึ้นชื่อว่าเป็นผู้ป่วยหรือว่าต้องมาอยู่ในโรงพยาบาลเอาง่ายๆเราจะรู้สึกเบื่อ
ใช่
เบื่อที่อยู่บนเตียงตลอดเวลาเบื่อที่พอถึงเวลาก็กินข้าวกินยาแต่ว่าอันนี้ก็คือจะมีกิจกรรมอื่นๆมาเสริมให้ด้วยใช่ไหมคะส่วนบุคลากรล่ะคะหมอมีนตอนนี้หมอในส่วนของศูนย์อนามัยที่9เองเนี่ยได้มีการเขาเรียกว่ามีบุคลากรเพียงพอไหมคะสำหรับการดูแลในโครงการนี้
ครับ ใช่ครับ ครับ บุคลากร มีพร้อมพร้อมเพรียงครับในตั้งสาขาก็คือคุณหมอก็มีพยาบาลเภสัชกรนักกายภาพบำบัดแล้วก็มีนักกิจกรรมบำบัดซึ่ง
ค่ะ
มาจากญี่ปุ่นก็คือ
อืม
มีผู้เชี่ยวชาญเยอะมีคุณหมอที่สามารถฝังเข็มได้ฝังเข็มรักษาโรคได้นะครับแล้วก็
ค่ะ
มีนัก วิทยาศาสตร์การกีฬาซึ่งสามารถที่จะสอนในเรื่องของการออกกำลังกายเบาๆในคนไข้ที่อายุเยอะนะครับผมซึ่งก็มีความพร้อมมากพอสมควรครับผม
อืม ค่ะ อืม ทั้งพร้อมในเรื่องของบุคลากรแล้วก็อุปกรณ์ล่ะคะอุปกรณ์สื่อต่าง
อุปกรณ์ก็มี สื่อต่างๆมีเรียบร้อยครับทางเราก็ตอนนี้กำลังเน้นในเรื่องของการทำศูนย์เรียนรู้ผู้สูงอายุศูนย์อนามัยที่9อยู่ซึ่งกำลังจะได้ตึก
ๆค่ะ อืม
เริ่มสร้างคงจะปีนี้
อ๋อค่ะทีนี้พอพูดถึงในเรื่องของอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือการดูแลผู้ป่วยหรือว่าผู้สูงอายุล่ะคะอย่างเช่นเรื่องของ
ครับผม
สิ่งอำนวยความสะดวก
ก็
เรื่องห้องน้ำห้องท่าหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆคือจริงๆอันเนี้ยเราให้ความรู้ไปแล้วเขาก็สามารถเอาไปใช้ต่อได้ที่บ้านตรงนี้เราได้มีการจัดทำเป็น
อ๋อ ครับ
ต้นแบบให้กับผู้ป่วยหรือว่าญาติของผู้ป่วยได้เอากลับไปทำที่บ้านไหมคะมีอะไรบ้างที่มีความจำเป็นต่อการใช้ชีวิตประจำวันของผู้สูงอายุที่อยู่ที่นี่
ก็ในหลักๆที่ จะเป็นปัญหาเยอะก็คือในเรื่องของการพลัดตกหกล้ม
อื
นะครับอันนี้ก็ต้องสอนญาติให้ระมัดระวังเช่นการเคลื่อนคนไข้จากเตียงลงไปเก้าอี้จากเก้าอี้ยืนหรือพาคนไข้เดินนะครับผมอันนี้ก็ต้องมีการ
ม ค่ะ
train ญาติค่อนข้างสำคัญพอสมควรแล้วก็สำหรับในส่วนอื่นเช่นการเกิดในเรื่องของแผลกดทับอะไรเงี้ยครับก็ต้องมีการสอนญาติให้พลิกตรงพลิกตัวครับผมเพื่อป้องกันเพราะว่าคนอายุเยอะก็จะมีปัญหาเรื่องปัสสาวะลำบากพอเวลามีแผลกดทับปัสสาวะก็ใส่แพมเพิร์สก็จะไปโดนแผลกดทับแผลติดเชื้ออีกก็จะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เป็นเรื่อง
มันก็จะยิ่ง
ครับผม
มีความรุนแรงเข้าไปอีกทีนี้ต้องเรียนถามคุณหมอนิดนึงว่าลักษณะของเตียงผู้สูงอายุหรือคนไข้ก็ตามเนี่ยนะคะถ้าหากว่าอยู่ที่บ้านฐานะอาจจะไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่การที่นอนใน
ครับผม
ที่นอนที่ติดพื้น อันเนี้ยจะดีหรือไม่ดีต่อ
แนะนำนอนเตียงลม
เตียงลม
ในคนติดเตียงจะมีเตียงพิเศษสำหรับคนไข้ที่
อ๋อ
มีแผลกดทับเพื่อลดการเกิดแผลกดทับครับ
ค่ะ อ๋อแต่ถ้าสมมุติว่าเขาไม่มีฐานะล่ะคะคุณหมอ
ก็
คือไม่สามารถที่จะซื้อเตียงอ๋อเน้นการพลิกอ๋อก็คือบางทีเราจะต้องให้ความรู้กับสิ่งที่มีอยู่ด้วยได้ใช่ไหมคะอย่างเรื่องของการเข้าห้องน้ำเหมือนกันอันเนี้ยอย่างเช่นเก้าอี้เพื่อสร้างความเขาเรียกว่าคืออาจจะเดินไปไม่ถึงห้องน้ำหรอกแต่ว่าอาจจะมีอุปกรณ์ช่วยต่างๆเหล่านี้คือตรงนี้เราก็ให้ความรู้หมดทุกอย่างเลย
เน้นการพลิกตัว ใช่ครับ อืม ใช่ครับ
อืม
ถูกต้องการเคลื่อนคนไข้ทุกอย่างก็จะต้องมีการสอนการ train ครับ
โอ้อ้าวก็ต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนมากๆจริงๆเรามายืนพูดกันแบบนี้บางทีมันอาจจะมองไม่เห็นภาพเพราะว่าจริงๆคนไข้หรือว่าผู้สูงอายุแต่ละท่านเนี่ยนะคะมีปัญหาที่แตกต่างกันออกไปไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของสุขภาพ
ครับ
อาการของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันการรักษาของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันณวันนี้นะคะผ่านพ้นโครงการมาประมาณสักครึ่งเดือนแล้วล่ะปีใหม่เนาะมีผู้ที่มาเข้ารับบริการตอนนี้
ตอนนี้ยอดมีทั้งหมด3ท่านครับตอนนี้อยู่ที่ตึกอยู่2คน
ค่ะ ก็คือเป็นคนไข้เป็นผู้ป่วยที่อยู่ในพื้นที่
ใช่มีพื้นที่โคราชนครราชสีมา
ค่ะอาการป่วยของหรือว่าอาการของทั้ง2-3ท่านเนี่ยค่ะมาด้วยอาการอะไรคะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเรื่องของติดเชื้อในร่างกายหรือเบาหวานที่
อืม
ยัง control น้ำตาลไม่ได้แล้วก็จะมีในส่วนของแผลกดทับ
อ๋อ ค่ะ
ครับผมแล้วก็
ก็คือเบาหวานที่คุณหมอบอกว่าไม่สามารถควบคุมน้ำตาลได้ก็คือว่าบางทีอยู่ที่บ้านการกินอันนี้สำคัญ
การกินก็สำคัญ
การกินการอยู่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือเขาไม่สามารถบังคับตัวเองได้คือลูกหลานหาอะไรมาให้ก็ต้องกิน
ใช่ ใช่ครับ
ถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นแล้วพอมาอยู่ที่เนี่ยเราจะกำหนดเกี่ยวกับในเรื่องของอาหาร
ใช่ อาหาร
การใช้ชีวิต
การสอนอาหารการวัด จำแนกอาหารอาหาร
ค่ะ
ที่ดีที่จะต้องทานและก็แนะนำในสูงอายุมีอะไรการเตรียมให้ญาติเตรียมอาหารให้คนไข้การฟิตอาหารในคนไข้ที่ใส่สายจมูก
อืม อืม อืม
ก็จะมีการสอนให้ด้วย
ค่ะ อ๋อก็คือต้องมาเรียนรู้แล้วก็มาสอนอีกทีหนึ่งด้วย
ครับผม ใช่ครับ
แต่ว่าคือผู้สูงอายุทั้ง3ท่านที่มาเนี่ยก็คือว่าตอนนี้ก็คืออยู่ที่โรงพยาบาล
ใช่ครับอยู่ที่เรา
นะคะก็คืออยู่ได้มานานแค่ไหนแล้วคะ
ประมาณ1สัปดาห์
1สัปดาห์แล้วนะคะเขาเรียกว่าผลตอบรับหรือว่าเขาเรียกว่าก่อนที่เข้ามากับณวันนี้เนี่ยค่ะเขามี ความพัฒนาหรือว่ามีการเรียนรู้มากน้อยแค่ไหนคะ
ก็ในส่วนของญาติก็ happy ครับก็คือลดความเครียดคือนอกจากการดูแลผู้สูงอายุหรือกลุ่มติดเตียงจะมีความเครียดสูงเพราะว่า
ค่ะ อืม
จะต้องดูแลตลอด 24 ชั่วโมงการที่เอามาฝากให้เราช่วยดูก็คือ1ลดความเครียดของญาติของคนไข้ 2คือเขาในตอนนอกเวลาเขาก็ได้มาเฝ้าแล้วก็มาเรียนรู้จากบุคลากรของโรงพยาบาลว่าต้องปฏิบัติตัวในคนไข้ยังไงซึ่งผลลัพธ์ก็ค่อนข้างดีครับตอนนี้อยู่ในช่วงเริ่มต้นก็ต้องดูกันว่าจะยังไงต่อแต่ก็ต้องประชาสัมพันธ์ว่าสามารถที่จะมาฝาก
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
มาให้ดูแลได้
ค่ะคุณสมบัติของผู้ที่จะเข้ามาจะต้องเป็นยังไงบ้างและที่สำคัญนะคะอันนี้คือไฮไลท์ของกิจกรรมหรือว่าโครงการนี้เลยก็คือว่าไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
ครับไม่มีค่าใช้จ่าย
คือไม่ต้องเสียค่านอนโรงพยาบาลไม่ต้องเสียค่ายาค่าอาหารคือเราจะดูแลทั้งหมดเลยนะคะคุณสมบัติของผู้ที่จะเข้ามาร่วมโครงการจะต้องเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็ต้องอยู่ในวัยสูงอายุครับอายุ 60 ปีขึ้นไปนะครับ
ค่ะ อืม
ส่วนอื่นๆก็เป็นกลุ่มติดบ้านติดเตียงได้หมดเลยรับหมด
อืมอะก็ประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมแล้วกันนะคะสำหรับญาติของผู้ป่วยนะคะที่คุณอาจจะมีผู้ป่วยอยู่ที่บ้านอาจจะเป็นผู้สูงอายุนะคะผู้ป่วยติดเตียงทั้งหลายที่บางครั้งเราไม่มีโอกาสที่จะได้ดูแลอย่างเต็มที่บางทีมีโอกาสดูแลแต่ว่าดูแลไม่ถูกวิธีมันก็จะทำให้ผู้ป่วยยิ่งแต่มีอาการรุนแรงขึ้นไปนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ทางศูนย์อนามัยที่9นครราชสีมาก็ได้มีการเปิดตัวโครงการฝากผู้สูงวัยไว้กับศูนย์อนามัยที่9เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ใครที่สนใจก็สามารถเข้ามาในFacebook
ใช่ครับ ครับ
Fanpage ก็ได้นะคะหรือว่าจะโทรศัพท์เข้ามาที่โรงพยาบาลก็ได้นะคะหรือว่าจะติดตามคือเดี๋ยวนี้ช่องทางของการติดต่อสื่อสารนะคะนอกจากเมื่อก่อนสมุดหน้าเหลืองนะ
ครับ ครับ
<laughs> ตอนนี้ยังมีสื่อออนไลน์มากมายคุณผู้ชมก็สามารถโทรศัพท์เข้ามาได้นะคะเดี๋ยวขออนุญาต
ครับ
บอกหมายเลขโทรศัพท์นะคะในรายการสักนิดนึงละกันสำหรับใครที่อาจจะอยากจะติดต่อให้ญาติของตัวเองนะคะมาเข้ารับการรักษาหรือว่ามาอยู่ในโครงการฝากผู้สูงวัยไว้กับศูนย์อนามัยที่9นะคะผ่านทางหมายเลขโทรศัพท์ 044-305-132 นะคะตลอด 24 ชั่วโมงนะคะหรือว่าจะเข้าเว็บไซต์ของทางศูนย์อนามัยที่9ก็ได้นะคะก็ถือว่าเป็นความรู้ที่ดีแล้วก็เป็นโครงการที่ดีแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในอนาคตข้างหน้าโครงการนี้นะคะจะมีผู้ที่สนใจเข้ามาให้เราได้ให้บริการแบบนี้เรื่อยๆคือเข้ามาตรงนี้แล้วเราก็มีผลดีใช่ไหมคุณหมอผลดีคือเราก็ได้ศึกษาในแต่ละเคสด้วยไหม
เป็นผลดีกับทั้งคนไข้เอ๊ยทั้งคนสูงอายุแล้วก็ญาติแล้วก็ทางโรงพยาบาลด้วย
ค่ะ อืม
หนึ่งก็คือได้ฝากได้ดูแล
ค่ะ
ทางญาติก็จะโอเคในส่วนของทางโรงพยาบาลก็ได้รับองค์ความรู้เพราะในคนไข้แต่ละกลุ่มก็ถือว่าเป็นครูคนไข้ทุกท่านถือเป็นครูของบุคลากรทางการแพทย์เราก็เรียนรู้ร่วมกันว่าทำยังไงถึงจะดูแลคนไข้ได้อย่างได้ดีที่สุด
ค่ะ อืม ค่ะสุดท้ายนี้ให้คุณหมอฝากอะไรถึงพี่น้องประชาชนที่อยากจะพาผู้สูงอายุเข้ามาร่วมในโครงการหรือแม้แต่กระทั่งญาติที่มีผู้ป่วยอยู่ที่บ้านแต่ว่าไม่ได้เอาเข้าร่วมโครงการแต่ว่าอยากจะดูแลผู้ป่วยด้วยตัวเองจะต้องทำยังไงหรือว่าจะต้องปรึกษายังไงบ้างเชิญค่ะ
ครับ ก็สำหรับก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับเนื่องจาก ทางเราก็มีความตั้งใจทางด้านทางบุคลากรทุกท่านก็อยากที่จะดูแลในคนไข้สูงอายุในเขตจังหวัดของเราหรือในเขตนครชัยบุรีให้ดีที่สุดดังนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวเรื่องค่าใช้จ่ายเพราะเราก็ให้ เบิกค่าใช้จ่ายได้ฟรีตามสิทธิ์ครับผมก็จะมีการดูแล อย่างพร้อมทั้งสถานที่คือทางที่เราเนี่ยก็บรรยากาศค่อนข้างดีเพราะโรงพยาบาลเราเล็กคนไข้ไม่เยอะแล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ค่อนข้างครบครับผมครับก็อยากให้ลองมาติดต่อดูอาจจะมาเป็นฝากรายวันก็ได้นะครับหรือว่าฝากนอนเป็นคืนคืนก็ได้เหมือนกัน
ค่ะ อืมก็ลองเข้ามาปรึกษากันก่อนนะคะว่าจะฝากแบบไหนอย่างไรนะคะและนี่ก็คือทั้งหมดค่ะของรายการอยู่ดีสุขใจกับกรมอนามัยโคราชนั่นเองนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะนายแพทย์พร้อมพันธ์หาทรัพย์นะคะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ประจำณโรงพยาบาลแห่งนี้ด้วยแล้วก็ยังเป็นผู้ที่ดูแลโครงการฝากผู้สูงวัยไว้กับศูนย์อนามัยที่
ครับผม ครับ ครับ
9 ด้วยนะคะทางรายการก็ต้องขอขอบพระคุณอย่างสูงนะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
แล้วก็รายการของเราคงจะต้องหมดเวลาแต่เพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ
Audio Jungle.